คุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ที่กำลังคิดจะทำเลนส์ชะลอสายตาสั้นให้ลูก วันนี้ต้องไม่พลาดคลิปนี้นะคะ ปัจจุบันนะคะมีเลนส์ชะลอสายตาสั้นที่ได้รับ FDA approve อยู่ 2 ยี่ห้อนะคะ ที่วันนี้คุณหมอจะมาแนะนำให้รู้ถึงข้อเหมือนกันและข้อแตกต่างกัน 1 ก็คือเลนส์ของโฮย่านะคะ ซึ่งมีชื่อว่า MiYOSMART โดยใช้หลักการที่เรียกว่า DIMS นะคะ 2 คือเลนส์ Essilor ที่ชื่อรุ่นว่า Stellest ที่ใช้หลักการ HALT จริงๆ แล้ว 2 เลนส์นี้นะคะ ก็ใช้หลักการเรื่องของการ defocus แสงเหมือนกัน แล้วก็ใช้หลักการในการชะลอสายตาสั้นเหมือนกัน ก็คือช่วยให้ลูกตาไม่ยาวตัวเพิ่มขึ้นเมื่อใส่เลนส์นะคะ แต่ว่าจะมีข้อแตกต่างกันค่ะ ตัวเลนส์ยี่ห้อโฮย่านะคะ ก็จะมี pattern ของการชะลอสายตาสั้น จุดที่ช่วยชะลอสายตาสั้นจะมีการเรียงตัวเป็นลักษณะรวงผึ้งที่อยู่บริเวณกึ่งกลาง เลยขอบตรง center ไปรวมตัวกันเป็นรังผึ้งนะคะ ซึ่งถ้าเป็นของยี่ห้อ Essilor เนี่ยจุดการชะลอสายตาสั้นเนี่ยเขาจะเรียงกันเป็น ring รอบๆ ไปจนถึงขอบเลนส์นะคะ โดยเรียงเป็นจุดเว้นจุด โดยจำนวนจุดแต่ละจุดเนี่ยก็จะแตกต่างกันใน 2 ยี่ห้อนี้ด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตามประสบการณ์ของคุณหมอที่เด็กมีการใช้เลนส์ชะลอสายตาสั้นทั้ง 2 ยี่ห้อที่มี pattern จุดต่างกัน ก็ไม่พบว่าเด็กพบปัญหาของการปรับตัวใช้เลนส์ชะลอสายตาสั้นค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ตัวเลขในงานวิจัยของเลนส์ทั้ง 2 ชนิดนี้ ก็มีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ อย่างของบริษัทเลนส์โฮย่าเนี่ยก็จะชะลอการเพิ่มขึ้นของกระบอกตาได้ประมาณ 60% ของบริษัท Essilor เนี่ยชะลอการเพิ่มขึ้นของกระบอกตาได้ประมาณ 67%ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหากเราศึกษาดูงานวิจัยอย่างละเอียด ก็พบว่าใน 2 กลุ่มนี้นะคะ เขาศึกษาโดยจำนวนปีของการศึกษาที่ยาวนานไม่เท่ากันจำนวนเด็กที่อยู่ในกลุ่มก็อายุแตกต่างกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขคุณหมอว่าก็ไม่ได้หนีกันมากค่ะ ข้อที่ 3 ที่คุณพ่อคุณแม่อยากรู้ก็คือเรื่องราคานะคะ ปัจจุบันเนี่ยตัวเลนส์ของ Essilor จะมีราคาเทียบรุ่นเดียวกับของโฮย่าต่างกันประมาณสักหลักร้อยค่ะ ไม่มากมายค่ะ ข้อที่ 4 ฟังก์ชันเสริมของเลนส์นะคะสำหรับตัวเลนส์ของโฮย่าเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันเสริมในการออกแดดเปลี่ยนสี ซึ่งตรงนี้ก็จะมีประโยชน์ช่วยในเด็กกลุ่มที่มีภาวะไวต่อแสง หรือมีการใช้ยาหยอดชะลอสายตาสั้นอยู่ ก็จะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถสู้แสงได้มากขึ้นค่ะ แต่สำหรับตัวของบริษัท Essilor นะคะเขาก็จะมีตัวแว่นกันแดดที่มีการชะลอสายตาสั้นร่วมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กำลังตัดสินใจอยากทำเลนส์ชะลอสายตาสั้นให้ลูกนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะเอาเลนส์ยี่ห้อไหนดี สามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอเฉพาะทางตาเด็กที่ owleyeclinic ได้เลยค่ะ